เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map เครื่องดูดฝุ่นนะครับ โอ้โห คนเล่นกันเยอะมากๆเลยตาลายแล้วดิแกรดดี้ก็อยู่นะครับครูบอดี้ก็อยู่นะครับ แล้วก็เหล่าแฟนคลับก็อยู่นะครับมา นี่ครับ หน้าตาเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ที่เป็น skin นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เติมนะครับ โอเค เราไปเล่นในไหนดี อันนี้ก่อนละกันนี่ เข้ามาร่วมเล่นนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีโหมดผู้เล่นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโหมด bot มั้ง เดี๋ยวเราลองก่อนนะครับ เพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกเลยทุกคน นี่เข้ามาเต็มเลย เข้ามาเยอะมากๆ โอ้ไม่นะ เราต้องหนีเครื่องดูดฝุ่นนะครับ นี่ครับ ร้านขายของซูเปอร์มาร์เก็ต เราต้องหนีนะครับ มีเวลาเท่าไหร่เนี่ย เวลานับแล้ว มา โอเค อันนี้น่าจะเป็นทางออก แต่ยังออกไม่ได้ ต้องทำภารกิจก่อนนะครับ ว้าว นี่ไงเครื่องดูดฝุ่น โอ้โห หนีกันใหญ่เลยพวกเรา อ่ะ เข้าไปวับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่ไง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น วิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ นี่นี่อันนี้อันนี้นี่ฮึบเก็บเรียบร้อยอุ้ย เอาโดนแย่ง อะไรอ่ะ อ๋อ เขาจะแยก item เราไปนะครับ เหลือหนึ่งหัวใจนะครับ ตอนนี้เราโดนไปสองแล้วอ่ะตรงนี้มีป๊อปคอร์นอยู่ปึ๊บเก็บเรียบร้อย เมื่อกี้อะไรนะ ดูไม่ถนัดเลย มีอะไรอ่ะ เค้กเหรอ และอันนี้ขนม อันนี้ปะ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นเค้ก หาเค้กก่อน เค้ก เค้ก เค้กน่าจะอยู่ตรงแถวแถวเอ่อ อาหารเหรอ อันนี้ไม่ใช่ นี่สบู่ อันนี้ไอติม เอ้ยนี่ไง ฉันเจอเค้กแล้ว เรียบร้อย สามอย่างแล้วนะครับ แล้วก็มาคิดเงินตรงนี้ใช่ไหมวืบสแกน สแกน ติดก่อน ติดก่อนปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ได้ไปหนึ่งแล้ว ขาดอีกสองเสาเหรอ หาเสาที่สองทางนี้ อ่านี่ไง เจอแล้วเสาที่สอง มีแครอทนะครับ แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็ถุงอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเครื่องดูดฝุ่นมาแล้วว้าวหนีก่อนเร็วปุ๊บมาทางนี้ แครอท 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 ไปอ้าวโอ้โดนเลย เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดผู้เล่นกันบ้างนะครับ เมื่อกี้เป็นโหมด bot นะครับ โอ้โห ขนาดโหมด bot ยังไม่ชนะเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องดูดฝุ่นก็ยังแบบว่าปกตินะครับ โอ้ เครื่องดูดฝุ่น warp ได้ด้วย แต่พอมืดเท่านั้นแหละ พอไฟปิดดูนะ อ่ะ นี่ไง เสียงมาแล้วนะครับ เราถูกล็อกแล้วนะครับ จากร้านค้านี้ วูบ ไฟดับ เรามีสามชีวิตนะครับ เราต้องหนี ไม่รู้ใครเป็นเนี่ย อ่ะ เราหาเสาก่อน เสาที่คิดกันแกรนนี่ ข้างหลังเรา ง่า ทักทายแกรนนี่นะครับ เจอแกรนนี่แล้ว ไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค มาเลยมาดู item ก่อนว่าเรามีอะไรบ้าง ไอติมคุกกี้แล้วก็มันฝรั่งชิปเหรออันนี้เหรอใช่ไหมน่าจะใช่นะแล้วก็ไอติมเอ่อคุกกี้คุกกี้ไอติมเจอแล้วโอ้โหใกล้มากนี่เรียบร้อยคุกกี้คุกกี้คุกกี้หาคุกกี้อยู่ไอติมได้แล้วกระดาษทิชชู่ไม่ใช่แล้วก็อันนี้ไม่ใช่อุ้ยเจอแล้วฆาตกรนี่ไงคุกกี้มาแล้วจ้าหยิบก่อนปึ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วก็เนียนนะครับตามหลังฆาตกรไปโอเคเรามาคิดเงินตรงนี้ดีกว่าวืบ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 ติ๊ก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 เร็วเร็วเร็วโอเคเรียบร้อยผ่านไปหนึ่งนะครับขาดอีกสองว้าวเครื่องดูดฝุ่นนั่นไงมันตามคนนั้นอยู่อ่ะเราหาก่อนนะครับอันไหนนะเสาอันต่อไปยังหาไม่เจอเลยเครื่องดูดฝุ่นไปไหนก็ไม่รู้นะครับว่าเออเออมันเป็นอะไรอ่ะ อ้าวเดี๋ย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 ว วายหนีก่อนแล้ว มาฝั่งนี้ว้าวาย โดดจนได้ โอ้โอเคเหลือสองชีวิตนะครับยังรอดอยู่ไปดูภารกิจอันต่อไปอันนี้ butter เนยเหรอบรอกโคลี่แล้วก็คุกกี้ลืมแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่มีสัญญาณใกล้มากคุกกี้ butter ไปที่ผัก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 หาผักก่อนนะครับนี่ไงบรอกโคลี่เปล่าอ่ะนี่มันอะโวคาโดนี่บรอกโคลี่นะครับแล้วก็หาเนยอันนี้ใช่ไหมเนย ว้าวมาอีกแล้ว no แกนี่ no หนีแล้วว้าย หนีก่อนหนีก่อนโอเคโอเคขออย่างชั่วขออย่างชั่วหน่อย เดี๋ยวนะเนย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 คุกกี้คุกกี้คุกกี้อยู่นี่โอเคเก็บก่อน คุกกี้ได้แล้วแล้วก็ขาดเนยขาดเนยโหแกนี่มีสองชีวิตนะครับตอนนี้เท่าเราเลยว้าวว้ายอย่าอย่าอย่าอยู่จะโอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ไปไปเร็วไปไปเร็ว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 ยังหนีไม่ได้นะครับหนีไม่ได้ โอ้มันไล่ตามฉันไปแล้วไปแล้วทางนี้ฟุบฟุบไปทางนี้โอเคอันนี้หรือเปล่านี่ไงนี่มันชีสดิหรือว่าเป็นชีสที่เราหาอยู่อ๋อกล่องนี้เนยไม่ใช่ชีสทิ้งก่อน โอเคเก็บได้ละเรียบร้อยอันนี้ไม่ใช่อ๋อนี่ไงใช่แล้วคิดเงินก่อนฟึบจึ๊บเรียบร้อยขาดอีกเสาเดียวโอ้ยมันมาทางนู้น ไปละไปแล้วเงียบๆนะครับเออเราอ๋อนี่ไงเจอแล้วเสาสุดท้ายนะครับอยู่ตรงนี้ แอปเปิลข้าวโพดมะนาวเลมอนเลมอนแอปเปิลข้าวโพดโอเคแอปเปิลข้าวโพดมะนาวแล้วเราจะพูดสับกันทำไมเนี่ย <laughs> เออแอปเปิลแอปเปิลมะนาวข้าวโพดโซนผักแน่ๆแต่ว่าโซนนั้นนั่นไงเครื่องดูดฝุ่นโอ้โอ้คูบาดิโดนนะครับโดนไล่อยู่เดี๋ยวนะแกดี้ระวังมะนาวข้าวโพดเจอข้าวโพดแล้วนะครับเก็บก่อนแอปเปิล แล้วก็เออเลมอนเลมอนอันนี้หรือเปล่า อ่ะโอเคน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ท่องไว้ปะทางออกอยู่ตรงนี้นะครับโซนผักเราไปคิดเงินก่อนฟึบเดินมาทางนี้หวังว่าไม่เจอเครื่องดูดฝุ่นนะ โอ้นั่นไงเจอเลยโหไม่น่าพูดเลยโอ้มาทางนี้ดีกว่าโอเคหลบมาทางนี้นะครับเครื่องคิดเงินอยู่แถวนี้นี่นาเจอแล้วคิดเงินก่อนฟึบคิดเงินคิดเงินใช่ไหมใช่ไหมเอ้าผิดอันนึงอันนี้มันอะไรอ่ะไม่ใช่แอปเปิลเหรอ มันไม่ใช่แอปเปิลนะครับมันคืออะไรอ่ะตามฉันมานี่สิไม่ใช่แอปเปิลเอ้าแล้วมันเป็นอะไรอ่ะว้าวว้ายเดี๋ยวมันไล่ตามครูบอดี้อยู่นะครับแกดี้แล้วมันอะไรอ่ะมันสีแดงเหมือนกันน่ะไม่ใช่แอปเปิลอ๋ออันนี้เหรอ ผิดอันนะครับต้องเป็นอันนี้นะครับเบอร์รี่นะครับ <laughs> ว้าวไม่เครื่องดูดฝุ่น โอ๊ยเครื่องดูดฝุ่นยาเฮ้ยหลบได้อยู่โอเคแกดี้หลบเร็วไปดูแล้วแกดี้ไปคิดเงินอันสุดท้ายนะครับ ครูบอดี้หนีไปได้แล้วเหลือแกดี้กับเรานะครับที่ยังหนีไม่ได้ ไปก่อนแล้วมาทางนี้แกดี้หนีไปได้แล้วเรียบร้อยเหลือเราคนเดียวสแกนสแกนเรียบร้อย สแกนหมดแล้วนะครับ แค่หนีทางออกหาทางออกให้ได้โอ้มันตามมาระยะประชิดมาก ไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆหนีออกไปได้หมดเลยเหลือเรานะครับหนึ่งนาทีสุดท้ายดูซิว่าจะออกได้ไหมมามาทางเอ่อทางนี้ นี่ทางออกเรียบร้อยเย้ โอ้โห เดี๋ยวทำไมว่ายออกไปอ่ะ <laughs> ใช้เวลาในการหนีเยอะมากๆเลยนะครับ ฮ่าฮ่าฉันคือเครื่องดูดฝุ่น ใครจะมาขโมยของที่นี่ต้องโดนฉันจับว้าฮ่าฮ่าไหนขอตามหาหน่อย ใครขโมยบ้างมาแล้วว้อนี่ฝันร้ายมาเลยฉันจะดูดพวกแกให้สิ้นซากวืบมาเออเจอเจอขโมยเหรออย่าขโมยของที่ห้างนี้นะนี่แน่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  <laughs> เรียบร้อยดูดฝุ่นไปแล้วมาใครอีกนี่ขโมยของเหรอนี่ขโมยของไม่ไม่ไม่นี่แหละนี่ขโมยทิชชู่เหรอดูดฝุ่นไปซะแรบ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 เรียบร้อยใครต่อมาปึ๊บปึ๊บต้องเจอต้องเจอครูบอดีบังอาจขโมยของเหรอนะต้องเจอฉันหน่อยวืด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 นี่แหละนี่แหละโอ้โหโอ้โหนี่นี่นี่หมุนเหรอหมุนเหรอ หมุนเหรอเจอไปหน่อยหนึ่งทีอ๋อแกนี่ฉันเจอแกนี่ ไม่แน่เจ้าต่อตอปิโดแกเป็นเครื่องดูดฝุ่นอ่ะทำไมอ่ะเป็นเครื่องดูดฝุ่นแล้วผิดตรงไหนหน้าตาฉันออกจะแบบว่าดูหล่อเหลาเอาการ อ่ะไหนเอาไปไหนแล้วเนี่ยผมมัวแต่ชมตัวเองแล้วครับเฮ้ยเจอแล้วเรียบร้อยโอ้ยเจอเจอเจอโดนโอ้ชุดเหมือนนารูโตะเลยวูบดีเอ้ยเจอไล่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 ใกล้แล้วอีกนิดเดียวหืดเพิ่ม speed เพิ่ม speed เพิ่ม speed อ๋อกดดูดได้นี่ไงอืดวืดวืดเรียบร้อยหนึ่งมาดูดฝุ่นหน่อยอืดอืดดูดฝุ่นดูดฝุ่นเข้ามาดิดูดฝุ่นอืดอืดโอ้ทำไมเร็วจังอุ้ยอุ้ยเจอคูบอดี้นะครับโอ้เจอคูบอดี้อืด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  เรียบร้อย มาขายต่อสามารถกดค้างไว้เหรอเดี๋ยวนะมันจะดูดได้นะครับเพิ่งรู้เฮ้ยเจอแล้วดูดดูดดูดอ้าวถูกช็อตเดี๋ยวทำไมถูกช็อต <laughs> โอ้ยโดนช็อตนะครับโอ้แล้วก็สลบไปเลยเครื่องดับนะครับเครื่องกำลังมานะครับมาแล้วเครื่องมาแล้วโอ้ติดเทอร์โบนะครับเจอคุณยายแกรนนี่อยู่แกรนนี่เจอเครื่องดูดฝุ่นของฉันหน่อยดูอืดมาแล้วอุ้ยเจอเจอคนเจอคนเจอคนนี่กำลังขโมยของนะครับนารูโตะโอ้วิ่งผ่านไปนี่คนนี้ก่อนเลยดูดฝุ่นอืดเรียบร้อยนะครับมาอุ้ยเจอ ดูดฝุ่นวืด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  นี่นี่นี่แหละอืดนี่ทางตันแล้วทางตันแล้วอืดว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 ืดโดนไปแล้วนะครับมากันเยอะจังดีดูดดูดดูดปึ๊บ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 โดนโดนจะไปไหนจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิกก่อนคลิกก่อนวืดดูดดูดนี่เรียบร้อยโอ้แล้วก็วิ่งหนีนะครับหนีไปได้แล้วคนหนึ่งอันนี้เหลือดาวเดียวโอเคหัวใจเดียวนะครับไปดักฝั่งนู้นดีกว่าวิ่งไปดักนะครับมาฝั่งนี้ฮึดเอ้าไปไหนแล้วอ๋อนี่ไง นี่เจอเออดูดฝุ่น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 โอ้โห ระยะประชิดมากๆเดี๋ยวรอก่อนนะครับรอดีเลยก่อนเออจืดเรียบร้อยดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วครับเสร็จไปแล้วนะครับ มามา ปึ๊บกินครับเหลือแกรนดี้คนสุดท้ายแกรนดี้อยู่ไหนเจ้าแกรนดี้มาแล้วเครื่องดูดฝุ่น ดูดทุกอย่างนะครับคนก็ดูดนะครับ <laughs> ดูดเข้าไปทำลายให้หมดนะครับ โอ้คุณยายหายนะครับคุณยายเป็นผีไปแล้วคุณยายแกรนนี่หรือว่าคุณยายจะไม่อยู่แล้วผู้เล่นเหลือหนึ่งคนนะครับหาไม่เจอเลยในนี้ ตรงชีสไม่มีตรงไก่ก็ไม่มีไปดูโซนผักดีกว่าเผื่อคุณยายแกรนนี่อยู่มาตรงโซนผักแล้วนะครับผู้เล่นหนึ่งคนตรงนี้ ไม่มี ไม่เจอเลย เดี๋ยวนะหายไปไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าคุณยายชนะไปแล้วคุณยายแกรนนี่เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วตรงกลาง นี่ไงคุณยายแกรนนี่เสร็จฉันแน่อ้าวเอา เอาคุณยายหนีได้